สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพาชมฝรั่ง ที่มีไส้แดงนะคะ แต่ว่ามีกลิ่นหอมน่าจะเป็น ฝรั่ง ขี้นกหรือเปล่านะคะ ไส้สีชมพูชมพูจริงไหมนะคะ ไม่ค่อยจะรับประทานกันเท่าไหร่นะคะ บ้านนี้ไม่ค่อยนิยมทานกัน นะคะ ดูไส้นะคะ ว้าว ว้าว ฝรั่งไส้สีชมพูค่ะ เต็มสวนเลยนะคะ นี่ ฝรั่งไส้สีชมพูนะคะ เต็มเลย ไม่ค่อยมีคนทานค่ะ กลิ่นหอมมากนะคะ กลิ่นหอมมาก